สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มาตรวจดวงการงานในช่วงไตรมาสที่ 3 กันค่ะ การทำนายนี้นะคะจะเป็นการวางลัคนาไว้ที่ภพการงานแล้วก็ดูดวงดาวที่ลอยประกอบการทำนายค่ะ มาดูในเดือนกรกฎาคมกันนะคะ มองว่าในเดือนนี้นะคะ 60 เนี่ยลอยอยู่ในภพการงานแน่นอนนะคะ ว่ามองว่าเรื่องงานเดือนนี้เด่นนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นเกษตรนะคะ คุณมีการวางแผนตระเตรียมเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรก็ตามเนี่ยทำให้การทำงานเนี่ยมันโฟลว์มากขึ้น แต่มันก็ยังเหมือนว่ามันมีอุปสรรคอยู่นะคะ เพราะว่าเลข0กับเลข7เนี่ยเขาส่งอิทธิพลโยกณกุมถึงดาวศุกร์นั่นเองนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าถึงแม้ว่าเราจะได้วางแผนการทำงานของเราอย่างดีเยี่ยมนะคะ หรือแม้แต่งานเนี่ยที่มันเข้ามาหาตัวคุณเองเนี่ยแน่นอนมันก็จะนำพาเรื่องของดาวเสาร์นะคะ ความเหนื่อย ความหนัก ความเครียด ความต้องแบบละเอียดอดทนนะคะ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเวลาเราทำงานอะไรก็ตามเนี่ยเราอยากจะทำด้วยความสบายใจ งานเข้ามาเราสบายใจทำงาน เราก็ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มันก็จะเหมือนกับว่ามันเหมือนมีดาวเสาร์ซึ่งเป็นเสือเนี่ยนะคะ มันมีไอหรือกระแสอะไรบางอย่างมากดดันเรานะ ซึ่งคนที่กดดันน่ะก็อาจจะเป็นคนที่อยู่แวดล้อมการทำงานของคุณ หรือคุณเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเราอะอยากจะทำงานให้มันแบบละเอียด ทำงานให้มันรอบคอบนะคะ หรือการทำงานถึงแม้ว่าคุณมีความสุขกับการทำงานก็จริงอะ แต่งานชิ้นเนี้ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการทำหรือวางแผนหรือทำให้มันสำเร็จผลเนี่ย เป็นการอดทนรอคอยยาวนาน ทำให้เกิดความเครียดระหว่างการทำงานด้วยนะ มันเป็นความสุขบนความเครียดที่จะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งดาวมฤตยูก็โคจรกุมกันกับดาวศุกร์นะ กลายเป็นว่างานของคุณเนี่ย คุณทำเนี่ยมันมีความสุขดี งานเข้ามาเยอะนะคะ คุณมีการวางแผน แต่บางอย่างมันก็ไม่ได้ คืออาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผน เพราะว่ามฤตยูเนี่ยก็จะมาทำร้ายแผนการของเราเลย อาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปมานะคะ มันอาจจะกลายเป็นว่า เอ้ย ไอ้สิ่งนี้เราอยาก เราปรารถนาอยากจะทำให้งานมันเป็นในรูปลักษณ์แบบนี้ แต่ก็อาจจะถูกกดดัน หรืออาจจะถูกแบบด้วยข้อจำกัดของเวลานะคะ ก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลง ทำให้บางอย่างก็อาจจะ control ค่อนข้างลำบาก แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เลข1 เลข5เนี่ย ดาวคู่มิตรก็ลอยโคจรโยกหน้าอยู่ในภพการงานนะคะ ก็เลยมองว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย คุณน่ะก็ยังรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่คุณได้รับมอบหมาย ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยจะหนักจะเครียดจะกดดันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ตามเนี่ย คุณเอาหน้าที่ของเราเนี่ยเป็นจุดหลักนะคะ ส่งมอบงานอย่างตรงเวลา รับผิดชอบในหน้าที่ที่คุณได้รับมอบหมายมานะคะ แล้วดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นการทำงานที่เรารู้ว่ามันจะต้องอยู่ในแบบแพทเทิร์น อยู่ในกรอบ อยู่ในกฎนะคะ อยู่ในความแบบถูกต้องนะคะ แบบจะทำอะไรก็ตาม ถ้าจะเอาแต่แค่ตัวเรารอด หรือเอารู้สึกว่าเราได้มากกว่าผู้บริโภคอย่างนี้จะไม่ใช่นะคะ มันจะเหมือนกับว่าทำอะไรก็ตาม ตามหน้าที่และตามสิ่งที่ดีงาม ถึงแม้จะเครียดจะทุกข์ เพราะว่าอาจจะต้องมีการรีไวซ์ไปมานะคะ ไม่จบสักที ไม่เสร็จสักที เพราะมันไม่ถูกกฎ เพราะมันไม่ถูกระเบียบ เพราะว่าผู้ใหญ่ไม่ถูกใจนะคะ เพราะมันยังต้องดีได้มากกว่านี้นะ เพื่อมันเป็นแบบแพทเทิร์นแบบแผน คุณก็ยอมนะคะที่จะทำนะมันใหม่นะ อดทนทำมันใหม่เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดอะให้กันกับลูกค้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เลข4เลข9เนี่ยก็จะโคจรโยกหน้าของภพการงานนะคะ ดาวพุธมีอาการเดินถอยหลังอยู่นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การทำเอกสาร การแบบ ใช้สื่อโซเชียล หรือการขายของ หรือการติดต่อกับ อาจจะเป็นลูกค้ากลุ่มเดิมๆ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวเดิมๆนะคะ ที่เราทำค้างไว้แล้วทำไม่เสร็จ หรือเป็นการกลับไปทำในเรื่องเดิมๆที่เคยทำ เช่น คุณอาจจะมีร้านค้าออนไลน์แล้วก็ไม่ได้แอคทีฟ แล้วก็อาจจะแบบใช้ช่วงเวลาเนี้ยในการแบบ เหมือนกลับเข้าไปทำในเรื่องเดิม ไปเปิดร้านเดิม พยายามทำให้มันแอคทีฟมากขึ้น หรือข้อตกลงอะไรกันกับลูกค้าที่มันค้างเอาไว้นานนะคะ แล้วก็ไม่สำเร็จสักทีเนี่ยค่ะ ก็อาจจะมีโอกาสในช่วงเวลานี้ที่ได้ยกหูโทรหาพูดคุยติดต่อกับคนเก่าๆ คนเดิมๆนะคะ ให้นะคะ ในเรื่องของการทำงานที่มันแบบสัมฤทธิ์ผลมากขึ้นนะคะ แล้วก็มองว่าเป็นเดือนที่คุณน่ะพยายามแบบสร้างโอกาสในเรื่องของการงานของคุณ คือถึงแม้จะเหนื่อยจะหนักจะเครียด แต่คุณก็พยายามแบบมีความกระตือรือร้นน่ะ มีความแอคทีฟ พยายามที่จะหาโอกาสสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆเนี่ยเข้ามาถึงมันจะยุ่งมากก็ตามนะ แต่เราก็ยังไม่ย่อท้อมีความแอคทีฟและกระตือรือร้นนั่นเอง มาดูเดือนสิงหากันบ้างนะคะ สำหรับเดือนนี้จะมีแค่เลข0ดาวมฤตยูเนี่ยลอยกุมในภพการงานแล้วดาวเสาร์ยังโยกหลังอยู่ แล้วดาวเสาร์กับดาวอังคารก็มุมเล็งกัน คือมันมีเหมือนดาวคู่ศัตรูค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ 7 เจอ 3 1 เจอ 8 แล้วก็0เนี่ยนะก็กุมอยู่ในภพการงาน เลยเป็นเดือนที่มองว่ามีความท้าทาย มีความท้าทายในเรื่องของงานของคุณ คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่ามันวิเคราะห์ลำบากนะคะว่าเอ้ยทิศทางงานของเราเนี่ยมันควรจะไปทางไหนนะคะ เพราะว่ามฤตยูเนี่ยคือความอาเพศใช่ไหมคะ ความอาเพศนั่นหมายความว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงไปตามในจุดเป้าหมายจุดมุ่งหมายของเราอะที่เราแบบอยากจะได้นะคะ มันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปมานะคะ ดาวเสาร์ยังโคจรโยกหลังอยู่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าคุณอาจจะเกิดความตึงเครียด ความเครียดแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้อย่างไรก็ตามคุณก็ยังพยายามสร้างโอกาสนะคะให้กันกับตัวเองอยู่อะไรที่มันพอที่จะแบบได้เงินมีเงินมีช่องทางอะไรถึงแม้จะเหนื่อยจะหนักจะยุ่งจะวุ่นคุณก็จะพยายามสร้างโอกาสให้กันกับตัวเองถึงแม้มันจะเปลี่ยนแปลงถึงแม้มันจะหนักมันจะยากมันจะเกิดความขัดแย้งขึ้นในภายหลังในงานที่เราทำหรือแม้แต่ว่างานของเรา มันอาจจะขึ้นๆลงๆบางช่วงขึ้นแล้วอยู่ดีๆมันก็หายไปเลยแบบนี้นะคะทั้งๆที่อดทนแล้วนะคะแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันจะต้องอดทนต่อไปอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมองว่านะคุณก็พยายามนะที่จะทำมันแบบอย่างเต็มที่นะคะเพราะว่าเลข6เลข5เลข9เนี่ยนะคะเป็นดาวกลุ่มที่ดีนะเขาโคจรนำหน้าภพการงานมันเลยเหมือนกับว่ามีดาวศุภเคราะห์ดาวที่ดีๆเนี่ยลอยอยู่ข้างหน้าเราถึงแม้ว่าตัวเราอะอาจจะรู้สึกว่ามันอึดมันอดมัน เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งที่เราแสดงออกไปอะเวลาเราไปเจอใครนะคะเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้ความรู้ให้ความสร้างสรรค์คือมันเหมือนกับว่าคนอื่นที่เขามองเข้ามาก็มองว่าคุณน่าจะโอเคมั้งแต่จริงๆอะเราอาจจะเจอปัญหาอะไรเยอะนะคะก็ขอให้คุณเก็บนะคะเรื่องทุกข์ร้อนเรื่องอึดอัดใจเอาไว้ภายในนะน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกนะคะเป็นเดือนที่เราก็จะต้องแบบใช้เลข6เลข5เลข9เนี่ยที่นำหน้าภพการงานให้เป็นประโยชน์นั่นคืออะไรคะ65เนี่ยคุณอาจจะต้องแบบอะไรใช้วิธีเขาเรียกว่ารีบเร่งรีบเร่งมากหน่อยนะบางทีเราอาจจะรู้ว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงกระแส ที่เราควรจะขายของอันนี้ได้นะคะหรือมันเป็นช่วงที่เรารู้สึกมีเซนส์ว่าลูกค้ากำลังจะเข้ามากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้กำลังจะมากันทั้งยวงเราก็ต้องแบบมีความกระตือรือร้นหรือพยายามแบบทำงานแข่งกับเวลาในช่วงที่เรารู้สึกว่าโอกาสอะมันกำลังเปิดอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำงานแข่งกับเวลาในเวลาที่โอกาสมันปิดใช่ไหมคะเราก็แบบเข้าใจว่าเฮ้ยช่วงเดือนเนี้ยมันอาจจะเป็นเดือนที่มีความ สวิงหรือมีอุปสรรคมีปัญหาเยอะหน่อยแต่เรารีบเร่งคว้านะคะโอกาสที่มันกำลังเข้ามาถึงนอกจากโอกาสที่เข้ามาถึงแล้วคุณก็ต้องเรียนรู้ด้วยนะคะ59เนี่ยเขาส่งอิทธิพลถึงกันมันจะต้องเรียนรู้อะไรที่มันแบบลึกกว่าคนอื่นเขาปกติเนี่ยดาวพฤหัสจะอยู่ในภพการเงินของคุณเนี่ยไปตลอดไตรมาสโทษค่ะจะอยู่ในภพนำหน้าภพกัมมะไปตลอดไตรมาสนะเท่ากับว่า พยายามหาความรู้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ อยู่ติดกันกับผู้ใหญ่ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่มันเหมือนเดือนสิงหามันจะต้องแบบพยายามหาความรู้ในลักษณะความรู้เชิงลึก ที่มันลึกไปกว่าชาวบ้านหรือไปอยู่กับกลุ่มคนที่เขาก็รู้ลึกนะไม่ใช่เป็นแค่คุณครูแต่เป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นคนที่แบบรู้เฉพาะกิจรู้เฉพาะทางเวลาเราไปอยู่ใกล้ชิดกันกับเขาเราก็ได้ความรู้พอเราได้ความรู้มานะเราก็สามารถเอามา ปรับปรุงนะคะเรามาปรับใช้ กับวิถีการทำงานของเราได้ หรือเราสามารถมาบอกต่อให้กันกับลูกค้าให้ลูกค้าแบบได้รับความเชื่อมั่นมั่นใจว่าสิ่งที่เราแบบทำเนี่ยเรารู้จริงเรารู้ลึกกว่าชาวบ้าน ดาวเกตเนี่ยเป็นมหาอุดนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเดือนที่คุณก็จะต้องแบบเหมือน มีความสร้างสรรค์นะคะ มีความทันสมัยนะคะ อย่างของอะไรที่คุณใช้เนี่ย 6 เนี่ยคือความสุขใช่ไหมคะ ดาวศุกร์เนี่ย มันก็จะต้องเป็นอะไรที่ มีเห็นแล้วรู้สึกอยากอะ อยากใช้นะคะ มันสวยเวอร์ มันดูดีเวอร์ packaging มันเลิศเวอร์ อุ๊ย คุณแต่งตัวดีเวอร์ แบรนด์เนมเวอร์ คือมันจะต้องแบบเวอร์วังอลังการในเรื่องของแบบการ present ของคุณอะ ภาพลักษณ์ที่คุณสื่อออกไปให้กับคนทั่วไปอะค่ะ มันจะต้องดูแบบเวอร์วังที่เป็นไปในทาง positive นะคะ คือดูสวยเลิศสวยเวอร์ รวยเวอร์ ดีเวอร์ แพ็กเกจเลิศเวอร์ เอาไปสามารถถอด packaging ออกมาแล้วไปใช้อย่างอื่นได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังแบบว่ามีดาวพฤหัสก็คือ เหมือนแบบของสิ่งนั้นที่คุณขายมันก็จะต้องแบบถูกต้องถูกทำนองคลองธรรม เป็นแบบที่นิยมแบบทั่วไปของหมู่คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองเอาอันเนี้ยไปปรับใช้ดูนะคะ หรือเรื่องของดาวเกตเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของออนไลน์กับเรื่องของต่างประเทศก็มองว่าโดดเด่น แล้วก็เดือนนี้เรื่องของการทำธุรกิจการค้าการติดต่อการสื่อสารเนี่ยนะคะ มีความคล่องตัวดีนะ เพราะว่าดาวพุธน่ะโคจรเดินหน้า คือบางทีเราพูดเราคุยเราติดต่อปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะได้รับการตอบรับมาเลยแบบนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยเขาตอบรับก็จริงนะคะ แต่เราก็จะต้องไป work อีก มันอาจจะแบบบางคนตอบรับ แต่สุดท้ายคุยกันไปคุยกันมาก็อาจจะมีการ revise อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะต้องแบบว่าfollow up นานหน่อย หรืออาจจะต้องแบบ หรืออาจจะได้แบบเงินน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะดาวที่มันเป็นดาวคู่ศัตรูยังส่งอิทธิพลถึงนะคะ แต่ดาวคู่ที่ดีก็มีนั่นเอง มาดูเดือนกันยายนกันนะคะ สำหรับในเดือนนี้มองว่าเรื่องของดาวเกตเด่นนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นเดือนที่เราอาจจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องของต่างประเทศออนไลน์ หรือการทำงานในเชิงสร้างสรรค์น่ะนะคะ แล้วเหมือนกับว่าคุณน่ะจะต้องวางแผนก่อน เวลาที่คุณกำลังจะทำอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ว่าแบบคิดอยากจะทำ เพราะเราแบบเก่งเรามีประสบการณ์ เราพอจะรู้เรื่องนี้เราก็กระโจนเข้าไปเลยไม่ใช่ มันจะต้องแบบมีกลยุทธ์มีวิธีนะคะ ว่าเราจะแบบขายอะไรนะคะ เราจะทำคอนเทนต์แบบไหน เราจะทำคอนเทนต์ลงเวลาอะไร คือมันเหมือนมันจะต้องมีกลยุทธ์ ในการทำสิ่งนี้นะ พอคุณมีกลยุทธ์เนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย พอเรามีกลยุทธ์ เราสามารถสร้างโอกาสในเรื่องของการทำงานของเราได้มากขึ้น ได้ดีขึ้นนะ มีความรู้สึกว่ามี passion มากขึ้น เพราะเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราวางแผนไว้มันจะตอบโจทย์อะไรยังไง แต่ในขณะเดียวกัน 6 ก็เจอ 6 เจอ 7 เนี่ยนะคะ มันจะเหมือนกับว่า คุณก็ต้องอย่าตึงเกินไป บางทีเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากจะทำให้มันดีแบบ ให้มันยอดเยี่ยม ให้มันเต็มที่ เราก็อัด อัด อัด อัดไว้เลยว่า เรา แทบไม่พักเลยอะไรอย่างเงี้ยลงตารางแน่นเลยวางแผนแน่นเลยนะก็จะทำให้แบบเราเกิดความเครียด รู้สึกกดดันได้ว่าเฮ้ยเราจะทำได้ตามแผนหรือเปล่า เวลาทำได้ตามแผนก็เฮ้ดีใจใช่ไหมคะเวลาทำไม่ได้ตามแผนก็เลยรู้สึกกดดันเพราะฉะนั้นอันนี้คุณอาจจะต้อง balance ตัวเองให้ดีแล้วก็มองว่าจะเป็นเดือนที่มีโอกาสในเรื่องของการจับงานใหญ่นะ สิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ยมันจะทำให้คุณเติบโตเติบใหญ่แต่78เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะคะเขาลอยอยู่ในภพการงานของภพการงานอีกทีหนึ่งนะคะมันจะต้องคิดใหญ่ทำใหญ่อะ แล้วก็จะต้องแบบอึดอดทนเพราะคนที่คิดการใหญ่ได้อะเวลาคุณจะทำเรื่องใหญ่มันไม่ได้สำเร็จแค่ชั่วข้ามคืนหรอกนะคะมันก็ต้องใช้การอดทน การรอคอยความแบบว่า หมกมุ่นนะคะจริงจังละเอียดละออ หรือแม้แต่แบบอาจจะมีเรื่องของความเครียดเกิดขึ้นได้ซึ่งคุณก็ต้องแบบยอมรับผลลัพธ์อันนี้มาด้วยบางทีมันจะเป็นช่วงแบบน้ำขึ้นก็ขึ้นมากเลยนะคะจนเรารู้สึกเหนื่อยหนักอึดอัดใจแบบนี้นะคะแต่พอน้ำลงคุณก็ต้องอย่าท้อแท้คุณก็ต้องอดทนรอคอยในวันที่น้ำมันจะขึ้นอีกรอบได้อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นการสร้างสรรค์การกล้าจับงานใหญ่คิดใหญ่ทำใหญ่มีสิ่งใหญ่ๆเกิดขึ้นเดือนนี้จะโดดเด่นมากๆนะคะแล้วเลข5เลข3เลข7เลข8เนี่ยเขาทำมุมถึงกันนะคะเลยเหมือนกับว่าคุณมีโอกาสจับงานใหญ่คิดใหญ่ทำใหญ่ใช่ไหม แต่คุณก็ต้องยินดีที่จะปรับเปลี่ยนด้วยนะคะอย่าง85 75เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูอะไรที่มันเป็นแบบแผนเป็นอะไร tradition เป็นอะไรที่แบบอยู่ในกรอบมากเกินไปเดือนนี้กลับกลายเป็นไม่เด่นนะ มันเหมือนกรกฎาสิงหาไอ้เรื่องกรอบอะมันเด่นแต่กันยามันต้องนอกกรอบนะคะอาจจะทำอะไรที่มันอย่างดาวเกตเนี่ยมีความสร้างสรรค์แปลกใหม่นอกกรอบนะคะออกไปแล้วก็อาจจะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ไงอย่างบางทีแบบเฮ้ยเรารู้แล้วลูกค้าน่าจะชอบในลักษณะนี้ปกติเราขายอะไรแบบบ้านๆเบสิกก็อาจจะแบบเป็นอะไรที่แปลกใหม่เป็นรสชาติใหม่เป็นดีไซน์ใหม่ หรือกับคนกลุ่มใหม่คือเราพร้อมที่จะ เปลี่ยนแปลงแตกต่างเพื่อสร้างโอกาสให้กันกับตัวเองนะคะแล้วก็มองว่านะคะอย่างดาวอังคารตกอยู่ในจุดอริอย่างนี้นะคะบางทีมันอาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องลดผลประโยชน์บ้างเช่นปกติฉันขายราคาเนี้ยฉันไม่เคยทำตลาดล่างเลยนะคะเราก็จะต้องแบบปรับลงบ้างนะคะเป็น ชั้น First Class ราคา Economy อะไรแบบนี้นะคะมีการปรับลดเรื่องของผลประโยชน์ลงบ้างเพื่อที่เราจะสามารถแบบ ไปต่อได้ใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะแล้วก็มองว่าในช่วงปลายๆเดือนเนี่ยมันก็จะเริ่มมีเรื่องของสัญญาณ sign ดีๆนะไม่ว่าคุณจะรอเรื่องของโอกาสเรื่องของเอกสารสัญญาการเซ็นการติดต่อการค้าการเจรจาการตกลงไปในทิศทางแนวโน้มที่ดีที่ว่าปิดจ็อบได้จ็อบเลิศ work ลูกค้าซื้อนะคะมันจะมาในช่วงปลายเดือนมันเหมือนคุณน่ะจะต้องเริ่มวางแผนแล้วก็ลงมือทำปรับเปลี่ยนกลยุทธ์แล้วผลลัพธ์คือความสำเร็จเนี่ยก็จะตามมาภายหลังนั่นเอง สำหรับคนที่สนใจดูดวงเพิ่มเรื่องของการเงินไตรมาส 3 ความรักไตรมาส 3 นะคะ ใครสนใจจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ค่ะสำหรับคนที่อยากดูดวงส่วนตัวนะ สามารถทักไลน์ ID Cheetah Astrology ได้เลยค่ะ